แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว ยู สวิสฟรัง ยู สวิสฟรังนั้นมีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าแปดห้าเจ็ด โซนแนวต้านที่สองนั้นอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ส่วนโซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดแปดแปดหกเจ็ดสี่ โซนแนวรับที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดแปดแปดสี่หนึ่งเก้า กลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง buy นั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่งหรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง รอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy ที่โซนแนวรับ buy กลับขึ้นมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าสองหกห้า Stop Loss อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดแปดสามศูนย์แปด กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง sell นั้นเราจะรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่ง หรือว่าขึ้นไปทดสอบที่โซนแนวต้านที่สอง รอสัญญาณกับตัวแท่งเทียน พี เอ Sell ที่โซนแนวต้าน sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าสองหกห้า Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์สองสองสอง ชุดนี้เป็นแผนเทรด ฝั่ง buy และฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ ยู สวิสฟรัง